โลละ80
ไม่รู้ว่าหมดเนี่ย880 บาท
ว้าว
รวมส่ง มันจะกินได้ยังเนี่ย
ถึงว่ามันจะกินได้ไหมเนี่ย
เอา
กินได้แล้ว
เฮ้ย ได้แล้ว
บอกแล้ว
<laughs>
โอ
โอ้้ เอาไหนลองชิมก่อนเลยเปิดประเดิมอุ้ยเม็ดน้อยด้วยนะ นี่กำลังดีเลยเนี่ยทุกคน รสชาติเป็นไง
อร่อย
โอ้คุ้มแล้วเนี่ย880 บาทรวมส่ง
คุ้ม อุ้ย
อร่อย
หวานมันกรอบโอ้โหครบรสเลย
โอ้ ทุกคน10 โล880ครับ
เม็ดน้อยมาก
โอ้อ่ะเขาจะเรียกว่าไก่ฉีกฮะอย่างนี้ กรอบมากคุ้มเลย ฟินมากแม็กสั่งมาจากแผงทุเรียนโกจู้ตุ๊กตานะครับพ่อค้าที่ไลฟ์สดก็จะเป็นกำนันดำนะฮะทุกคนลองไปตามดูนะครับว่าของมันจะดีจริงหรือเปล่านะ